ป้าส้มยืนทำใจอยู่นานเลยค่ะ กว่าจะกล้าตัดกิ่งนี้ ดูสิน่าเสียดายไหมล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรบนต้นเราอีกมีอีกเยอะเนาะ ดูสิความดกของเขา ตัดลงมาแล้วได้กิ่งที่จะเอาไปชำต่อได้สี่กิ่งค่ะ เดี๋ยวต้อง ตัดใจเพิ่มอีกสักกิ่งหนึ่งให้ได้เยอะหน่อย เอาไปชำเผื่อไม่รอดก็จะได้ มีเหลือรอดบ้างสักกิ่งสองกิ่งเนาะ ที่เลือกมาวันนี้ก็จะมี ดำออสตุรกี มี ไต้หวันสตรอเบอรี่ มีหิมาลายันขาว มีไต้หวันแม่ช่อ แล้วเดี๋ยวจะไปตัดหม่อนตีนไก่อีก ต้นหนึ่งค่ะ เลือกเอาแต่พันธุ์ที่น่าสนใจ พันธุ์ดีๆทั้งนั้น